สวัสดีนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น Oxygen Not Included นะ เป็นเกมที่เล่นยากมากๆนะครับผม เป็นเกมที่สนุกแต่ว่าเล่นยากมากนะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดใน 100 วันกันนะจ๊ะ เปิบ ขอเล่นแบบ Easy ก่อนแล้วกัน นี่ Standard นะ เราจะเลือกดวงดาวนะครับผม อันนี้ก็ง่ายเนาะ พอเป็นไปได้ น้ำแข็ง โอกาสมีการรอดสูง กลางๆ โห พวกนี้ก็คือลิบรี ลิบรีนี้ยังไม่อยากเล่นนะ เอาเป็นแบบธรรมดาก่อนแล้วกัน ก็คือ เราอาจจะเอามีน้ำแล้วกันเนาะ ชึบ ดูจะ easy หน่อย ฟุ๊บ เดี๋ยวตอนแรกเราจะสุ่มนะ ไอ้ที่ต้องมีเลยเนี่ย ด้วยว่าเกมนี้เคยเล่นมาแล้วนะ ตัวที่ต้องการเลยคือนักวิจัย นี่วิ่งเร็วขึ้น แต่ว่าปัญหาคือเขาขนของไม่ได้ ซึ่งนักวิจัยไม่ต้องขนของอยู่แล้ว ถูกต้อง ชื่อมีมะ โอ้โห ชื่ออย่างเต้ คนที่สองที่ต้องบังคับเลยนะ ขอเป็นคนทำอาหารแล้วกัน หรือว่าหมอดี ขอสองอย่างได้ไหม เป็นทั้งหมอ เป็นทั้งคนทำอาหาร ไม่ได้เนาะ เป็นนักขุด นักขุดแล้วกัน ขอเป็นนักขุด โอ้โห ขุด9 ขุด9ได้อยู่ แต่ว่าเลี้ยงสัตว์ได้ แต่ว่าทำเกษตรไม่ได้ เป็นมนุษย์ขุด ผู้ซึ่งทำเกษตรไม่ได้ คนสุดท้ายนี้หนักใจว่าจะเอาหมอหรือว่าคนทำอาหาร แต่ว่าปัญหาคือถ้าเกิดเราไม่มีหมอตอนหลังจะลำบากหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หลักๆแล้ว คนทำอาหารน่าจะสำคัญกว่านะ ถ้าเราไม่มีผลผลิตเราก็ทำอาหารไม่ได้อยู่ดี อย่ากันนั้นเลย เอาคนทำผลผลิตแล้วกัน ยังไงดี ลงจอสิ จัดไป นิโคล่า ปึ๊บ สต็อปก่อน อธิบายก่อนนะครับ ไอเนี้ยเราก็จะมีหมวดมาให้นะ ทักษะนี้เราต้องจัดการ อัปเกรด แต่ว่าเขายังไม่มีเลเวล ความเป็นอยู่ โอเค อันนี้คือดูสถานะทั่วไปนะ อ๋อ ดูว่ากำหนดเวลาได้ด้วยนะ เราแบ่งเป็น2กะได้ กะเช้ากับกะกลางคืน เดี๋ยวเพิ่มกะใหม่ไว้เลย ฟึบ เป็นกะกลางคืนแล้วกัน ลำดับความสำคัญเราจะปิดไปเลยนะครับ วิจัยเนี่ยเราไม่ให้ใครวิจัยเลย ทุกคนให้คนนี้วิจัยคนเดียวพอ คนอื่นนี่ไม่ต้องมายุ่งกับเครื่องวิจัยเลย คือถ้าคนที่วิจัยไม่เป็นมาวิจัยช้า นักขุดทำอาหารนี่ก็เป็นศาสตร์ที่จะไม่ให้คนอื่นทำเลย รักษาพยาบาลนี้ต้อง จัดหาต้องขุด คนนี้ให้ขุด ถ้ามีอะไรขุดเนี่ยคนนี้เขาจะอาสาก่อนเลย กสิกรรมนี่คนนี้ต้องอาสาก่อน เอาที่เขาถนัด โจมตีด้วยนะ โอ้โห คนนี้ มือโหด มือโหดจริงๆ นักขุด โจมตีได้ด้วย ทุกคนโจมตียังชีพ อ่าฮะ 7เก็บของ เรียบร้อย คราวนี้เราก็มาดู สภาพ มีน้ำ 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 แผนการของเราก็คือจะขุดมาทางนี้นะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อนี่ก็เรียกเรื่องนะ โอเค อากาศไม่ร้อนนะ 22 องศา หายใจไม่ได้ โอเค 22 องศา ด่านที่ไม่มีน้ำแข็งเนี่ย มันจะต้องคุมเรื่องความร้อนให้ได้ เวลาเราสร้างอุตสาหกรรมตอนหลังเนี่ย ความร้อนจะเยอะ ไฟฟ้ายังไม่มีนะ เชื้อโรคล่ะ มีแหล่งเชื้อโรคไหม ยังไม่เจอแหล่งเชื้อโรคนะครับ โอเค ต้นไม้ โอเค เรียบร้อยเนาะ ไม่น่าจะมีอะไร แผนการเราจะเจาะมาทางนี้ เพราะตรงนี้เป็นน้ำ พวกแหล่งน้ำเนี่ยอันตราย คือถ้าแหล่งน้ำปนเปื้อนนี่คือจบเลย อันนี้ก็เป็นแหล่งน้ำอีกแล้ว แหล่งน้ำเยอะจัง เราต้องทำส้วมก่อน อันตรายเหลือเกิน แหล่งน้ำมันเยอะอะ ถ้าเอาแหล่งน้ำไกลจากส้วมจะปลอดภัยกว่าปะ ปลอดภัยกว่าเนาะ เดี๋ยวเราทำส้วมทางนี้ ส้วมนี้สำคัญเลยนะ อันดับแรกเลย ยิ่งกว่าที่นอนอีก ขุดดินไปเลย ยาวๆ อันนี้เราก็จะเร่งเวลาได้นะ ตอนนี้เรามีพนักงานอยู่ 3 คน เราเรียกว่า แหล่งผู้รอดชีวิตเร่งไปเลย ตามสไตล์ของเรา กดปุ่มอะไรเนี่ย แท็บ เพิ่มความเร็ว เดี๋ยวเราสต็อปแล้วหยุดเอา ตอนช่วงแรกเนี่ยเราจะได้เหมือนเป็นอะไรสักอย่าง หัวมันอะไรสักอย่างอะ มันขุดแล้วจะได้เนี่ย ที่มันเป็น รอยแตกๆร้าวๆเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว อะไรกันเนี่ย โอ้โห แหล่งความร้อนมาละ โครงการส้วมเราใกล้แหล่งความร้อนเลย โห แหล่งความร้อนเยอะ เยอะมาก สงสัยส้วมเราจะไปได้ไม่ไกลมันมีแหล่งความร้อนอยู่ คงจบตรงนี้แหละ แต่ส้วมต้องละโอ้โหนี่อีก เชื้อโรคแหล่งเชื้อโรค ยิ่งร้อนยิ่งแบบแพร่พันธุ์เร็วนะไอตัวเนี้ย มันชื่ออะไรอะ สลาม สลายสลาย อันตรายเหลือเกิน เราจะขุดลงไป ตรงนี้เราจะมีฉนวนไว้นิดนึงแล้วกัน โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราทำรูน้ำเสียเลย ผ่านไปแล้วครึ่งวันส้วมยังไม่เสร็จเดี๋ยว สำคัญเลยส้วม เดี๋ยวเราจะแพ้เอา คือถ้าไม่มีส้วมนี่แย่นะ อันนี้ยังไม่สำคัญเท่าไหร่ ส้วมตอนแรกยังไม่ใช้ เราต้องวางแผนส้วมก่อนเลย กองทัพที่ดีก็คือเราต้องมีส้วม <laughs> แผนการคือ4อันนะ1 2 3 4จะจบตรงนี้ แล้วส้วมเนี่ยเราต้องใช้นี้ด้วยอ่างล้างมือไม่งั้นแบบโรคระบาดเกิดขึ้นอีก1 2นี่ นี่ เราต้องสร้างส้วมให้ทันก่อนเดี๋ยวพอนอนแล้วมันจะปวดแบบปวดฉี่ปวดขี้อะไรเงี้ย ซวยบอกเลยถ้าไม่มีส้วมเยี่ยวตรงเยี่ยวแตกนี้แบบว่า ปนเปื้อน บรรยากาศมันจะปนเปื้อนเดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องก่อนค่อยก่อนเลยหนู ยังไม่ต้องนี่สำคัญกว่าเจาะลงไป เดี๋ยวส้วมก่อนเลย อ่างล้างมือนี้เราจะบอกว่ายังไงนะ ถ้าผ่านทางนี้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ผ่านทางนี้เขาจะล้างมือ แต่ตอนนี้เราต้องไปเจาะเอาน้ำก่อน เราเจาะน้ำได้ปะนี่ปั๊มน้ำมา นี่แหละโครงการปั๊มน้ำเรา เดี๋ยวปั๊มเลยปึ๊บปึ๊บ บันไดมาด่วนๆปึ๊บ เดี๋ยวนะไม่เอาดีกว่า มันต้องใกล้ๆ เดี๋ยวไม่งั้นมันเดินไปปั๊มไม่ได้ เอาตรงนี้ เดี๋ยวเราขุดให้น้ำมันมากองตรงนี้ นี่สวยๆ โอเค โอ้โหจะกลางคืนละสวยละส้วมเสร็จแต่ว่า นี่ไงเห็นไหมทันไม่งั้นเรียบร้อย ไม่มีน้ำล้างมือนะครับ นี่ครับมาแล้วครับสารปนเปื้อนเรียบร้อยครับอาหารเป็นพิษ ไอ้พวกแก๊งไม่ล้างมือ เดี๋ยวก็ไปจุ่มน้ำอีก เอาไงดีเนี่ย ไอ้พวกนี้มันกลายเป็นตัวเชื้อโรคแล้วเนี่ย เรียบร้อยหลับ อย่าบอกเข้ามาแหล่งน้ำนะ แหล่งน้ำเรายังสะอาดอยู่ นั่นไปนอนตรงส้วม เจริญละพี่ อันนี้เป็น oxygen นะ ตอนแรกเขาจะให้มันนิดหน่อย เป็นแร่ออกซิไลท์ มันจะผลิต oxygen ไอ้นี่เลย หิ่งห้อย ทำแสบตานะครับ ตื่น ตื่น มีแสง มีแสง ไอ้ตัวนี้กินได้นะ มุดไวเหลือเกิน เดี๋ยวดูไอ้ตัวเชื้อโรคก่อนว่าลงน้ำเป็นไง นี่ฆ่าเชื้อ สวยงาม แต่ตัวเองไม่ฆ่านะครับ มาแล้วครับไอ้ตัวเชื้อโรค เข้าไปดูที่ ไอ้ตัวเชื้อโรคจะลงน้ำอ่ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราต้องหยุดการก่อสร้างในน้ำก่อน อันตรายเหลือเกิน เอาแค่นี้ก่อน อย่าให้มันได้ลงน้ำไปเยอะ เอาลงพอประมาณพอ ปั๊มน้ำไป ไป ไป เรียบร้อย บันไดปนเปื้อนด้วยนะ เห็นร่องรอยการปนเปื้อนไหม ไอ้พวกมือไม่ล้าง หวังว่าแหล่งน้ำนี้จะไม่ปนเปื้อนแบบว่า เชื้อโรคเติบโตนะ เราจะทำไงดี สั่งฆ่าเชื้อ สั่งฆ่าเชื้อได้ไหม ฆ่าเชื้อ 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 นี่ บอกเลย ไอ้หนู ฆ่าเชื้อด่วน ก่อนที่มันจะลงมาปนเปื้อน ไอ้ที่ความจริงไอ้ที่ต้องฆ่าเชื้อคือ กันเองเนี่ย โอเค ฆ่าเชื้อกันเองได้ไหมพี่ ความจริงมันน่าจะมียกลากไปได้นะ บอกให้เคลื่อนที่มาตรงนี้ นี่ นี่ด้วย เคลื่อนที่ไปห้องน้ำซะ เพื่อนๆทั้งหลาย ความจริงเราสั่งบอกว่าให้มันไปสร้างบันไดก็ได้นะ ไปดูดิ ผ่านแล้วมันจะล้างมือไหม ไม่ล้าง อ่ะ คนคนนี้ ถ้าเกิดเดินผ่านจะล้างมือไหมจ๊ะ โอเค ถูกต้อง ออกจากห้องน้ำต้องล้างมือ ทุกคนเลย หนู คนสุดท้ายยังไม่ได้ล้างมือ ไปล้างมือ โอเค เรียบร้อย ทุกคนสะอาดไหม สะอาด แต่ที่ล้างมือสกปรก อ่ะ ฆ่าเชื้อก่อน เดี๋ยวจะถามว่า โอ้โห ทำไมพี่แบบว่า กังวลกับความสะอาดเหลือเกิน บอกเลยว่าโหดมากนะฮะ ไม่งั้นท้องร่วงกันยกอาณานิคมนี่เลย น้ำสะอาดนี้ยังไม่ค่อยเป็น เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยเร่งด่วนเท่าน้ำสกปรก น้ำสกปรกนี้คือต้องรีบทำ เพราะถ้ามีน้ำสกปรกแล้ว เราเดินผ่าน โอ้โห ล้างมือกันมันนะ บอกเลย ที่นอนนี้เราได้ยัง คืนแรก นี่ ที่นอน 2 3 4 ประมาณนี้ก่อน เราไม่ได้มีคนนอนกลนเลยเนาะ นอนกลนก็ไม่ได้นะ นอนกลนแล้ว ถ้าเกิดมีคนนอนกลน นี่ เลือก นี่ ได้นักขุด นักขุด โอ้โห นี่ เดินเครื่องจักร8 โอเคเลย โอ้โห ปัสสาวะ เยี่ยวบ่อย แต่ว่า จอมตะกะตะกราม อันนี้อันตรายละ คือมันกินเยอะ แต่มันเดินเครื่องจักรได้ ส่วนตัวนี้ไม่เก่งเลย ขุดกับปศุสัตว์4 พื้นๆเลย ตกแต่งเพิ่มขึ้น ไอ้นี้เลย ไอ้นี้ดีกว่า กินอาหารเยอะแต่ว่าใช้ oxygen น้อย อาหารกับ oxygen oxygen สำคัญกว่า พิมพ์ออกมา 4 คน สวยงาม ตามท้องเรื่อง แช่น้ำนานๆก็เป็นหวัดอีกนะ โอ้โห พวกนี้แบบว่าเปราะบางเหลือเกินมนุษย์พวกนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมาก เราต้องคอยทำบันไดแบบเนี้ย ไม่งั้นมันปีนเข้าไปเจาะไม่ได้ไง โอเค เสร็จละ อันนี้จะวิ่งไกลหน่อย ก็ต้องยอม อุดไว้เลย จบ คราวนี้แหล่งน้ำน่าจะปลอดภัยละเหลือก็แค่ทำให้มันลึกแล้วก็เอาน้ำจากตรงนี้ลงมาก็จบ โครงการแหล่งน้ำเราก็สะอาดปลอดภัย อุกกาบาตตกอีกแล้ว แต่ว่าไม่เกี่ยวกับเราฮะ เราอยู่ชั้นใต้ดิน อากาศเริ่มหมดสวยแล้วไง เราต้องไปหาอากาศไหนมาเนี่ย สวยแล้วเรายังไม่มีเครื่องปั่นอากาศเลย เร่งด่วน เร่งด่วน ใช้แค่นี้ไปก่อน ใช้ไฟฟ้าแบบปั่นเท้า เบิร์บ ใส่แบตเตอรี่โง่ๆ ลากสายไฟไปเลย ปึ๊บ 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 เครื่องทำอากาศนี้เราต้องเอาสาหร่ายนี้ใส่นะ พอตอนหลังสาหร่ายมันก็หมดไง ทุกอย่างอ่ะอันตรายไปหมด โอเค พอหนุ่มนี้นอน สงสัยความสำคัญเร่งด่วนต้องเป็นนี้แหละ ต้องเป็นการทำอากาศก่อน เดี๋ยวจะตายกันหมด oxygen หมดละ แดงยกกอง ยกแก๊งละ oxygen หมดก็ตายนะพวกเนี้ย ปั่น เอาไฟมาก่อนเลย ปึ๊บ oxygen มา ไอ้หนู เริ่มมีการหายใจไม่ออก เอาแล้วไง คนนี้มัน เนี่ย อันตรายนะครับ ถ้าเคลียร์นี้ไม่ออกอ่ะ มันเดินลงไม่ได้นะ มันสูงไป อันตราย ต้องช่วยมันนะ ด่วนเลย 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 จะตายแล้ว ลงมา โอ้โห ไอ้หนู มาตบมืออีก เดี๋ยวก็ตาย oxygen หมด ตบมือ ไอ้พวกนี้ เวลาขุดต้องระวังนะ ไอ้ตัวนี้มันแบบไต่ที่สูงไม่ได้ แล้วทำไปทำมามันจะไม่เหลือที่ โห นี่ก็กดผิดอีก ถ้ากดนี้คือเป็นความสำคัญเร่งด่วน มันจะทำแบบ มันไม่สนใจอะไร มันจะทำไอ้นี้ให้เสร็จก่อน และอันตราย คือมันไม่สนใจแม้กระทั่งจะนอนเลยนะ ต้องระวังหน่อย ความจริงก็ไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้นนะ แต่ขี้เกียจกดแก้ ไปเลย คนที่5ของอาณานิคมเราเป็นไงมั่งเชีย ถ้าไม่ดีเราจะไม่เอานะ โอ้โห 9 นักขุด นักขุดก็เยอะอยู่แล้วอะ เอาไงดี นักขุด 9 เลยนะ ยา โอ้โห ยาและการแพทย์1 ตกแต่งเกษตร เอาคนมาทำเกษตรดีกว่า ความเร็วในการใช้ห้องน้ำลดลง โอเค ขี้นาน ไม่มีปัญหา โอเค แถม โอเค คนนี้พอคุยกันได้ เอามาทำเป็นนักเกษตรแล้วกัน พิมพ์ออกมา ปึ๊บ ลำดับความสำคัญ คนนี้ก็ลืมบอกเลยว่าคนนี้ต้องใช้เครื่องจักรให้เก่ง เรายังไม่ได้คนทำอาหารเลยเหรอ เวลาเราขุดเนี่ยค่อนข้างต้องระวัง ไอ้ต้นนี้กินได้นะ ดีเลย แต่ว่าต้องใช้พ่อครัวทำ ต้นนี้ครับ เราจะปลูกต้นนี้กัน รอดไม่รอดก็อยู่ที่ต้นนี้แหละ บอกเลย นี่ขนาดเคยเล่นมาแล้วนะ ยังเอาไม่รอดเลย นี่น้ำเกลือนะครับ นี่เกมนี้เดี๋ยว ถ้าเกิดน้ำไม่พอเราก็อาจจะต้องเอาน้ำเกลือไปสกัด เอาเกลือออกให้กลายเป็นน้ำสะอาด น้ำสกปรกนี้เราก็นี่เป็นน้ำสกปรกนะ มันจะมีเชื้อโรคด้วย แต่ถ้าน้ำสกปรกจากธรรมชาติเนี่ย มันไม่มีเชื้อโรค งงเหมือนกัน แต่ถ้าน้ำสกปรกจากเราเนี่ย ที่ออกมาจากส้วมเราเนี่ย เป็น ไม่เข้าใจ โอ้ ทำอาหาร น่าสนใจ การแพทย์ ก่อสร้าง การแพทย์ ต้องคนนี้แล้วล่ะ เราขาดกุ๊ก คนนี้ก็เป็นไร ความเร็วในการใช้ห้องน้ำลดลง โอ้ เยี่ยม บัญชี บัญชีนี่ไม่รู้เลยแปลว่าอะไร เอานี่ดีกว่า พี่กุ๊กของเรา พิมพ์ออกมา เดี๋ยวคนงานเราก็จะประมาณ ไม่เยอะกว่านี้แล้วล่ะ ประมาณไม่เกิน8คนอะ ถ้าเยอะกว่านี้เรียบร้อย เดี๋ยว ไม่พอที่จะเลี้ยง เฉพาะที่เก็บกวาดด้วย สั่งเอาน้ำเสียมันเลย โอเค ปึ๊บ คราวนี้ อันนี้ก็จะเป็น ทั้ง เฮ้ย เดี๋ยว น้ำเสียไม่เอา อุ้ย เกือบ เดี๋ยวนะ น้ำดีเนี่ยติดเชื้อเปล่า ไม่ติดอ่ะ โอ้ อันนี้ติดเชื้อ ทำความสะอาดเลยหนู ไม่ทำความสะอาดด้วย ตกลงระบบน้ำระบบส้วมของเรานี้ก็ใช้เวลาประมาณ 11 วันนะ กว่าจะเสร็จ โห ยาวนานมากๆ แต่ถ้าทำดีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะสบายนะ ไม่ต้องมาแก้ตอนหลังอีก งานวิจัยเราจะ โอ้โห นี่ถ่านหิน ยังก่อน เรามาเรื่องอากาศก่อนไหม หรือว่าถ่านหินดี คือไม่อยากใช้พลังงานถ่านหินน่ะ มันจะผลิตก๊าซคาร์บอนไง ต้องวางแผนกำจัดก๊าซคาร์บอนอีก มัน คือพอทำอย่างหนึ่งมันก็จะติดปัญหาอย่างอื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เราต้องคอยแก้ตลอด เดี๋ยวถ้าไงก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยโครงการมันน่าจะใหญ่ ในคลิปหน้าเราก็จะทำส่วนอื่นต่อนะครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ประมาณเนี้ย ที่ต้องทำแบบเนี้ยมันจะได้มีก้นไง ถ้าไม่งั้นมันติดพวกปั๊มน้ำมันตื้น โอ้โห ดูไอ้ตัวนี้มาอยู่ในห้องนอนเลย คุณภาพชีวิตเราจะเป็นยังไงเนี่ย ฆ่าทิ้งนี่หรือไหม มันส่องแสงในห้องนอนอยู่ ตายไปเถอะ ถึงแม้มันจะดีนะ เหมือนตอนหลังมันโอเคอะ แต่มันเลี้ยงยาก นี่ได้แล้ว ไอ้ตัวนี้ต้องไปทำอาหารก่อน ห้องครัวตรงนี้เลย